ต่อจากภาคแรกทันทีที่โทนี่ สตาร์คประกาศว่าเขาคือไอรอนแมนทั่วโลกก็สั่นสะเทือน มีทั้งผู้คนที่ชื่นชอบและชื่นชมและรัฐบาลเริ่มไม่ไว้ใจ ขณะเดียวกันที่รัสเซียชายคนหนึ่งชื่ออีวานแวนโกกำลังดูข่าวของโทนี่พร้อมพ่อของเขาที่กำลังจะตายก่อนจะตัดสินใจสืบทอดเจตนารมณ์ความแค้นด้วยการสร้างอาวุธสุดอันตรายด้วยเทคโนโลยี Arc Reactor ของสตาร์คเช่นกัน โทนี่พบว่าพลังงาน Arc Reactor ที่ติดอยู่บนหน้าอกของเขากำลังจะเป็นภัยต่อเขา โลหะพิษกำลังไหลสู่กระแสเลือดและไม่มีวิธีรักษาเขาจึงเริ่มเสียศูนย์ใช้ชีวิตแบบจะตายวันจะตายพรุ่งก็ช่างมันที่งานฟอร์มูล่าวันในโมนาโกโทนี่ดันลงแข่งซะงั้น แต่ทันใดนั้นอีวานเวนโกปรากฏตัวกลางสนามพร้อมชุดอาวุธพิเศษที่มีกระแสพลังงานไฟฟ้า การต่อสู้กลางสนามแข่งสุดดุเดือด ชุดไอรอนแมนที่ไม่ได้เตรียมไว้เกือบทำให้โทนี่พลาดท่าแต่สุดท้ายเขาเอาชนะได้จัสตินแฮมเมอร์เจ้าของบริษัทอาวุธคู่แข่งของสตาร์คแอบเอาตัวแรนโกออกจากคุกแล้วให้ข้อเสนอว่าร่วมมือกันสร้างกองทัพเหล็กเพื่อทำลายโทนี่วานโก้แกล้งยอมแต่ลึกๆแล้วเขามีแผนของเขาอยู่ โทนี่เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองเมื่อเขารู้ว่าเขากำลังจะตายจากพิษของ Arc Reactor เขายกตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Stark Industries ให้กับ Pepper Potts แล้วเริ่มใช้ชีวิตแบบไม่แคร์อะไร เจมส์โรดเพื่อนสนิทของโทนี่ทนไม่ไหวเขายึดชุดเกราะ Mark ทู ของโทนี่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ War Machine โทนี่ได้รับมรดกจากพ่อของเขา Howard Stark ซึ่งเป็นวิดีโอเก่าๆ และแฝงเบาะแสของธาตุใหม่ที่ยังไม่มีใครค้นพบในยุคนั้น เขาเริ่มสร้างห้องแลบในบ้านแล้วทำการทดลองสร้างธาตุใหม่ด้วยตัวเอง และนี่คือจุดกำเนิดของพลังงานสะอาดที่มาจากพาราเดียมธาตุแห่งอนาคตที่ไม่เป็นพิษที่งานเอ็กซ์โปอีวานหักหลังแฮมเมอร์เขาใช้ระบบควบคุมโดรนเหล็กเข้าโจมตีงานพร้อมกับแหกระบบ War Machine ทำให้โรสไม่สามารถควบคุมชุดเกราะของตัวเองได้ โทนี่มาช่วยไว้ได้ทันหลังจากต่อสู้นัวๆกันสักพักโรสก็สามารถควบคุมชุดเกราะคืนได้ ทั้งสองร่วมมือกันปราบกองทัพโดรนของวาโกในที่สุดวาโกก็ปรากฏตัวในชุดเกราะกระแสไฟฟ้าขนาดยักษ์ทั้งสองฮีโร่ช่วยกันรับมือเต็มที่จนสุดท้ายโทนี่กับโรสใช้ท่าไม้ตายยิงพลังพร้อมกันกำจัดวาโก้ได้สำเร็จก่อนที่เขาจะสั่งระเบิดตัวเองและโดรนทั้งหมดหลังจากเหตุการณ์สงบนิกฟิวรี่มาขอให้โทนี่เข้าทีมอาเวนเจอร์แต่โทนี่ปฏิเสธ